เพื่ออะไร
เพื่อว่าเพื่ออะไรเลยลบพี่ล่ะน้องเซอร์ไพรส์
ฮะ จริงเหรอเฮ้ย
ว้าฮ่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 า Smile Today. ฮ่าสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ <laughs> ดูนี่สิคะ ดูนี่สิคะอะไรครับผม
เพื่ออะไร
อะไรทำไมทำไมกันมันสกับกิตโดแอนคือโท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 อันนี้อะไรบู อ่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็แบบควรเห็นอะไรไหมอ่าอันนี้ก็คือไอศครีมนะคะส่วนอันนี้ก็คือน้ำแข็งใสนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนอันนี้คือท่อมอเตอร์ไซค์แล้วก็อันนี้ท่ออะไรนะ
ขอท่อ
คอท่ออะไร
ขอท่อมอไซค์
คอท่อมอเตอร์ไซค์มันตรงไหน
อะกอบูปะเต้นนั้นกอขอท่อนี่กอขอท่อ
อ๋อ อ่ะอันนี้ก็คือคอท่อนะคะทุกคนส่วนอันนี้ก็คือท่อนะคะ
ท่อ
ใช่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 
นี่นี่ท่ออะไรท่ออะไร
ท่อ ดี วีอ้า
ไดโว
อ้า ว้าวว้าวว้าวกรอแหละกรูบิทาหรออ่ะทุกคนเราก็ได้
ท่อไดโวเหรอ
เออได้เวอร์ได้เวอร์ไอ้ตั้งแต่เรามีเด้อ
ไดโว ท่อไดโวเหรอพาร์บ้า
อ่ะเราก็แบบเจอ เราก็ได้สั่งซื้อมานะทุกคนอันนี้ก็ประมาณแสนห้านะอันนี้ส่วนอันนี้ก็ประมาณล้านสองเพราะว่าร้านที่หนึ่งหาไม่เจอก็ไปก็เลยไปซื้อร้านที่สองนะ <laughs> อ่ะทุกคนเราเราจะเอามาเซอร์ไพรส์พี่ไม่เมเสือนะคะทุกคนไปไปเรียกพี่เขากันมาเลย
กำมาเลย
เว้ยพี่ก่อ พี่ก่อ
แม่
พี่ก่อ พี่ก่อ เว้ยพี่ก่อ พี่ก่ออะไร พี่ก่อ เด้ อยู่ไหนวะ เห็นพี่กบไหม เห็นพี่กบไหม
ฮะ
เห็นพี่กบไหม
อะไรนะ
เห็นพี่กบหรือเปล่า
ฮะ
เห็นพี่กบไหม
ฮะครับผมว่าไงครับ
เห็นพี่กบไหมคะ
เห็นครับ
อ๋อพี่กบเขาไปไหนคะ
ครับทำอย่างนี้เพื่ออะไร
ไม่ถามเอเรียกหาพี่กบค่ะ
เพื่ออะไร
เอออ๋อนี่พี่ไปเมสวนแล้วทุกคนนี่อ่ะวันนี้เราก็แบบ
ครับ
มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะเมื่อวานเจอ
อะไร เออ
ท่อระบายน้ำแบบเอาไว้ไปซ่อมที่บ้านใหม่
เพื่ออะไร
เพื่อว่าเพื่ออะไรเลยลบพี่ล่ะ เออ เพื่ออะไรเรื่องไปเอาวางไว้เดลี่
อ่าครับว่าไงครับ อะไร เออ
เออ again น้องเซอร์ไพรส์ท่อ
อืม
ไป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 ดูที่หลังบ้าน
ท่ออะไรครับ
ท่อ driver
ฮะ จริงเหรอครับเฮ้ยจริงเหรอครับเพื่อนๆคือแบบจริงเหรอครับนี่
ไม่จริงอ่ะ
ไดเวอร์กอล์ฟ
driver ใช่จริงๆจริงๆ no surprise driver พี่
ไม่เชื่อ
แล้วก็ท่อคอเออคอ
เฮ้ย อะไร
ช่วงนี้โควิดอย่ามาแตะ
อืม
อ๋อแล้วก็คอท่อใช่ไหมจิ
ใช่
เออ
ทำไม
ฮะ
ไปซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาเท่าไหร่นะจิ
สี่หมื่น
สองร้อยยี่สิบเนาะสองร้อยยี่สิบ
สี่หมื่น
อืม
ใช่
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วนี่นี่
อ่ะพี่ไปดูเองสิ
ของจริงไหม
จริงไป
มาจากประเทศจีนเลย
ไหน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 
เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เนี่ยนะ ไหนไหนไหนดูท่อสิเนี่ยเหรอไหน
อ่ะ มา นี่ จิมซีนะนี่วิว
เฮ้ย
ว้าฮ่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 า
เฮ้ย มันจริงเหรอครับเนี่ย ทุกคนมันจริงเหรอครับเนี่ย
บอกแล้วว้าฮ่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 า
เฮ้ย ใช่ของจริงไหมเนี่ย
ว้าฮ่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 า
โกหกแล้ว อันนี้เท่าไหร่ซื้อมาแปดร้อยห้าสิบใช่ไหม
อ่ะสี่หมื่น
ไม่เชื่อไม่เชื่อไหนถ้า
ดูกระเป๋าตาโซนนี้สิไม่มีสักบาทแล้วเนี่ย
เออไหนลองจับดู ลองจับดูอันนี้นะ
นี่ อ่า ว้าอ่ะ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 
ถ้าเป็นเหล็กจริงๆมันต้องหนักไหนลองจับดูสิ มันเบา มันไม่ใช่เหล็กของจริงน่าจะเป็นของปลอมแน่เลยเออมันเป็นของปลอมของปลอมแน่นอน
มันเบา อี
ไม่ใช
มัน่เบาอย่างนี้ของปลอม
ไม่ใช่ของแท้
เหล็กเคยจับเหล็กอ่ะเออเหล็กมันมันต้องแบบหนักกว่านี้
ไม่ใช่ อันนี้อย่างดีไง
มีสลิปจะดูไหม
ไม่อะ เนี่ยไม่ใช่แล้ว
ใช่
ท่อกอล์ฟใช่ไหมเนี่ย
ไม่ก๊อปของแท้
มันเบาเกินอันนี้เหล็กอะไรเนี่ยเนี่ยเหล็กอะไรเบาๆเอง
เหล็กอย่างดีไงเหล็กอย่างดีไงนี่ไงดูมีสีด้วยเห็นไหมเหล็กอย่าง
เนี่ย
ไม่เขาเผื่อแบบว่าหนักเกินอะไรแบบนี้ไงเนาะจีเนาะ
ดี ใช่ มอ
ไม่
มอเตอร์ไซค์มันแบกไม่ไหวถ้ามันหนักเกินอ่ะ
อันนี้คือดู อันเนี้ยมันไม่ใช่ละ
ใช
เอ๊ะเอ๊ะพวกไม่แมว
่
ไม่จริงแล้วไปเอามาจากไหนของปลอมไปเอาของปลอมมาเหรอ
ไม่
ไม่ปลอมเนี่ย มีสลิปมีสลิปมีสลิปนี่
ถ้าของจริงมีแน่ๆประมาณ
นี่สลิป
นี่
อันนี้ไม่ใช่แล้วของจริงมีแน่ๆสองหมื่นห้าถึงสามหมื่น
สี่หมื่นอันนี้
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออตาว่าแต่ลูกกันล่ะ
ไม่ เออ
จริงๆ
คือแบบจริงๆนะทุกคนคือผมงงนะครับผมว่าแบบคือปกติท่อหรือว่าท่อหลายๆใบที่แบบคือผมเห็นเขาใส่นะผมคือหรือว่าแบบรถแบบซีซีน้อยๆอะไรนะผมคือไอ้พวกคอท่ออะไรพวกนี้รู้สึกว่ามันจะหนักๆกว่านะผมเหล็กมันก็ค่อนข้างที่จะหนักๆกว่านะแต่นี่คือแบบมันเบาเลยดูผมจับสองนิ้วนะ
ของแท้
อันนี้มันมันพังง่ายหรือเปล่านี่
ไม่ของแท้
ไม่อันนี้นี่ให้รถเหยียบมันก็ไม่แตก
นี่นี่ลองทุบกับปูนซีเมนต์เลย
ทุบเออ ทุบ
ทุบเลย
เออไม่เอาดีกว่า
น้องน้องตั้งใจเซอร์ไพรส์ให้
ไม่
ถ้าพี่
อันนี้อาวันเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่นี่ไง
โอ้โหเนี่ยคือแบบท่อมันเบาเกินอ่ะ
ไม่เบาพี่
ไม่มันเบาอย่างนี้แล้วแบบเวลา
เนี่ย
นี่นี่
แรง แรงอ่านมันอะไรมันจะไม่พังเหรอ
เงินเดือนหลายเดือนเลยนะเนี่ยลูกพี่
ใช่พี่ตั้งแต่น้องทำ YouTube มานี่น้องเก็บสะสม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 
เออ
โอ้งั้นต้องเช็ด
สะสมสะสม ใช่
เออ
อีน่ะอะไร
ขอดมหน่อย
เนี่ยเห็นไหม
โอ้
ดมด้วยเออ
โอ้สุดยอดเลย <laughs> อยากใส่แล้ว อันนี้ให้จริงๆใช่ไหม
ปะ จริงจริง จริงจริง
ครับ
จริงๆนะ
อืม
จริงพูดจริง
อันนี้มีเงินเดือนผมด้วยนะลูกพี่
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
เออ
แบบ
ไม่คือแบบงงตรงที่มันเบานี่แหละ
มันเป็นเหล็กอย่างดีไง
มันเออ
เหล็กอย่างดีมันก็ต้องหนาๆหนักๆ
ไม่
ไม่มันหนาๆมันก็อันนั้นสิพี่
มันก็หนักสิ
ใช่มันหนักมอเตอร์ไซค์สิ
มอเตอร์ไซค์บอกว่ารับไม่ไหวเดี๋ยวมันจะเครื่องมันจะ
ใช่
ไหนไหนไหนงั้นลองมาเทียบกับอาวานดูสิ
พัง
อ้าวนี่ใครมาติดเนี่ย
เฮ้ย
พ่อไดโว
อันนี้ไดโวกอล์ฟหรือเปล่าเนี่ยโอ
ว้าวอันนี้นั่นแห้ละก๊อฟนี่
กอล์ฟกอล์ฟกอล์ฟไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ก๊อฟ ก๊อฟเลยจริงๆอันนี้
ไม่
ไม่อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นแค่สติกเกอร์ดูนี่โอ้เขา
ก๊อฟ ใช่
ลงสีอย่างดี
อือ
เออ
อันนี้เป็นแค่สติกเกอร์เนี่ย
หือ
เนี่ย
โอ้กอล์ฟ
ไหนไหนไหน
แกะก็ออกแล้วเนี่ย
ลองเทียบดูลองเทียบดู
ใหญ่กว่า
เห็นไหมใหญ่กว่าด้วย
โว้
ยาวกว่าด้วย
โอ้อยากใส่แล้วครับเพื่อนๆคือแบบ
มาใส่เลยใส่เลยไหม
เอาไปให้ช่างใส่ดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวต้องให้ช่างใส่นะลูกพี่
โอ้โห
ถ้าพี่โกใส่นี่ <laughs> ขอบคุณน้องด้วย
อือหือ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โบด้วยโบด้วยโบด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม อันนี้ท่อแท้จริงๆใช่ไหม
เจเจเนี่ยลองเคาะ
จริง
โอ้
ดูลองเคาะดู เนี่ยเห็นไหม
อ๋อข้อเราจะรู้ว่าแท้ไม่แท้ละ
ใช่
ใช่
โอเคงั้นโอเคเดี๋ยวพร้อมเอาไปใส่เลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวอ่ะทุกคนนะคะถ้าแบบใครอยากเห็นพี่กบอันนี้ท่อใหม่นะคะ <laughs> ไปไปใส่ท่อใหม่นะคะก็ไปดูที่ช่องของไมเมสวนได้เลยนะคะ
ไปใส่ ครับ อ๋อ ครับ ครับไม่เป็นไรครับอันนี้ครับอันนี้
อ่ะ เนี่ย
พี่สั่งมาเองครับไม่ไม่ต้องมาอะไรครับอันนี้สั่งมาเองครับจากพี่น้อยไดโวครับ
น้องซื้อมาให้
ไม่ใช่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่แล้วครับไม่ต้องเชื่อนะครับคนดูเดี๋ยวเราไปติดตามที่ช่องผมนะครับผมไม่ต้องเชื่อครับผมไม่ต้องเชื่อ
เชื่อ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไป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 เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาไปสั่งแล้วอันนี้ของจริง
เนาะ เออ